สวัสดีครับ อันนี้รุ่นใหญ่ขึ้นมาแน่เนาะพี่น้อง อันนี้พร้อมเลี้ยง เพียบพร้อมไข่แล้วพี่น้อง นี่นะครับ ส่วนมูลหรือว่า ปุ๋ยนะครับ เอาไปเป็นปุ๋ยนะครับ เนี่ยเป็น ใส่หยังกะงามเบิด มูลของนกนะครับเนาะ ฝุ่นของนกนะครับพี่น้อง นี่คือไข่แล้วนะครับ นี่คือไข่นะครับ ออกมาแล้วเนาะ ไข่แล้วก็จะกลิ้งออกมาแบบนี้เลยนะพี่น้อง <laughs> นี่นะครับ อันนี้แม่พันธุ์นะครับ ขายไข่ก็ได้ ขายโตก็ได้พี่น้อง โตผู้ก็ขายนะพี่น้อง โตแม่ก็เอาไว้เลี้ยงเอาไข่นะครับ พอเบิดแฮงไข่แล้วก็เอาไปขายคือกันนะครับพี่น้อง ก็เป็นรายได้เสริมเป็นอย่างดีนะครับพี่น้อง อันนี้เนาะ นี่นะครับ ก็หลายพอสมควรอยู่เด้เนาะพี่น้อง แต่ว่ากินอยู่เบิดมื้อเด้ นี่ครับ อันนี้ก็ไข่แล้วนะครับ ไข่อยู่จั่งซี้นะครับ เก็บอยู่เบิดมื้อพี่น้อง ไข่นะครับ นี่ครับ อย่างอ้วนเลยพี่น้อง อย่างอ้วนเนาะ นี่นะครับ ที่มองเห็นท้องอยู่นี่ครับ นี่ ลงมาไข่นะครับ อันนี้ลงมาไข่ <laughs> เริ่มสิลงมาไข่นะครับ แม่เมฆไข่นะพี่น้อง นี่นะครับ บ่เห็นเนาะ บรรยากาศนะครับ แค่นี้นะครับ